ยินดีต้อนรับสู่เพาะพันธุ์ปัญญา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนกระแชงวิทยา สิบเอ็ด ปีก้าวที่กล้าเพาะปัญญาให้งอกงาม โรงเรียนกระแชงวิทยาเป็นโรงเรียนประจำตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด ของเพาะพันธุ์ปัญญาโรงเรียนกระแชงวิทยาค่ะ โครงงานฐานวิจัยของโรงเรียนกระแชงวิทยามีทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด เรื่อง ซึ่งครูแกนนำของเพาะพันธุ์ปัญญาโรงเรียนกระแชงวิทยาได้แก่ ครูเพาะพันธุ์ชั้นม หนึ่ง มีทั้งหมด เจ็ด ท่าน ครูเพาะพันธุ์ชั้นม สาม มีทั้งหมด หก ท่าน ครูเพาะพันธุ์ชั้นม สี่ มีทั้งหมด หก ท่าน และครูเพาะพันธุ์ชั้นม หก มีทั้งหมด สาม ท่านค่ะ กระบวนการเพาะพันธุ์ปัญญาของโรงเรียนกระแชงวิทยาแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอน ได้แก่กิจกรรมที่ หนึ่ง จิตตปัญญา ฐานที่ หนึ่ง คุณธรรมนำชีวิต เป็นการให้นักเรียนได้สัมผัสกับตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ฐานที่ สอง ฐานกาย เป็นฐานที่ฝึกให้ร่างกายและจิตใจมีความสมบูรณ์ ฐานที่ สาม นามสกุลคุณธรรม ทำให้ได้ทราบถึงคุณธรรมที่อยู่ภายในของตนเอง และฐานที่ สี่ เรื่องเล่าสะท้อนคิดค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนจะมาแกลเลอรี่วอล์กสะท้อนคิดในชั้นเรียนของตนเองค่ะ
ที่น่าจะแทนทองค่ะ ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ในทำเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มกับเพื่อน และพี่ๆค่ะ ในการทำกิจกรรมนี้มันสื่อให้ถึงความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ เพราะว่าในการที่เราเล่นเล่นลูกโป่งในในวิชาในในในชั่วโมงนั้นต่อมา
หลังจากนั้นจะเป็นการลงพื้นที่ศึกษา ณ ราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานี นักเรียนจะได้เรียนรู้จากวิทยากรตามฐานต่างๆ อาทิเช่น โรงสีบุญคุณข้าว โรงเพาะเห็ด และการทำปุ๋ยหมักค่ะ จากนั้นนักเรียนจะทำการกลับมาสะท้อนคิดอีกครั้งหนึ่ง ในชั้นเรียนของตนเองค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนจะได้ทำกิจกรรมการคิดเชิงเหตุผล ได้แก่กิจกรรมเทียนไข และนักเรียนจะได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เป็นการเรียนคลาสชั้นระหว่างนักเรียนที่เป็นนักเรียนม หนึ่ง ม สาม ม สี่ และม หก ค่ะ
แก๊สออกซิเจนจึงใช้ในการเผาไหม้ เมื่อเทียนมันมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น การใช้แก๊สเพิ่มขึ้น เอาถามหนึ่งถามถามคนในห้องนี้ ถ้าเทียนเพิ่มขึ้น ปริมาณการใช้แก๊สออกซิเจนเพิ่มขึ้นหรือลดลง
หลังจากที่นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนแล้ว ครูก็จะมีการให้นักเรียนสะท้อนคิดเกี่ยวกับผลงานของตนเองอีกครั้ง และก่อนขึ้นโจทย์โครงงานฐานวิจัย ก็จะมีกิจกรรมการคิดจากสิ่งรอบตัว และการประดิษฐ์สิ่งของเพื่อให้มีการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นการขึ้นโจทย์โครงงานฐานวิจัยโดยครูยุพวรรณตีรัตน์วิชา เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการเขียนโจทย์โครงงานฐานวิจัยที่ถูกต้องและการออกมานำเสนอโจทย์งานวิจัยของตนเองค่ะ การทำโครงงานฐานวิจัยจะให้นักเรียนสามคนต่อหนึ่งเรื่อง โดยนักเรียนเพาะพันธุ์ปัญญาชั้นม หนึ่ง มีโครงงานฐานวิจัยทั้งหมดเก้าเรื่องค่ะ นักเรียนเพาะพันธุ์ปัญญาชั้นม หนึ่ง ธีมปีนี้ก็คือนักเรียนรู้ ให้นักเรียนได้ฝึกเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว
อืม โชว์หน่อยค่ะ โอ้สำเร็จแล้ว ไปเลย ยังแกะไม่ได้ อ่ะ
นอกจากการเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวแล้ว ยังเป็นการพัฒนาจากสิ่งเดิมที่มีอยู่ให้ดีขึ้น ฝึกการเขียนผังเหตุผล ฝึกการอภิปราย และฝึกการนำเสนอค่ะและนักเรียนเพาะพันธุ์ปัญญาชั้นม สาม มีงานวิจัยทั้งหมด ห้า เรื่องค่ะ ปีนี้เพาะพันธุ์ปัญญาชั้นม สาม คือนักเกษตร เกษตรปลอดภัย นักเรียนจะทำโครงงานเกี่ยวกับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นดินปลูก ปุ๋ย หรือตะไคร้อบแห้งค่ะ ส่วนนักเรียนเพาะพันธุ์ปัญญาชั้นม สี่ มีงานวิจัยทั้งหมด เจ็ด เรื่อง ปีนี้คือนักอนุรักษ์นักเรียนจะทำโครงงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น อาหารท้องถิ่น
นี่ไง
และนักเรียนเพาะพันธุ์ปัญญาชั้นม หก มีงานวิจัยทั้งหมด สาม เรื่อง งานวิจัยชั้นม หก คือนักนวัตกร นักเรียนจะแปรรูปอาหารจากเดิมที่มีอยู่ให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น แกงหน่อไม้สำเร็จรูป ส้มตำสำเร็จรูป เยาะระหงเบรง และอัญชันผงมะนาวสำเร็จรูปค่ะ ในการวัดและประเมินผลผู้เรียนจะมีการวัดทั้งก่อน ระหว่างเรียน และหลังเรียน โดยใช้เครื่องมือวัดและประเมินผล โดยครูแกนนำเป็นผู้ร่วมกันออกแบบ และยังมีการเผยแพร่ ผ่านเว็บไซต์เพาะพันธุ์ปัญญาของโรงเรียนกระแชงวิทยาสำหรับผู้สนใจด้วยค่ะ บรรยากาศในงาน Open House นวัตกรรมเพาะพันธุ์ปัญญาโรงเรียนกระแชงวิทยาจังหวัดศรีสะเกษ เวทีต้นกล้าเพาะพันธุ์ปัญญาให้งอกงาม
ครับผมนภัสใจเครือผู้อำนวยการโรงเรียนกระแชงวิทยาครับงาน Open House วันนี้นะครับเกิดขึ้นจากกระบวนการ จากการเรียนรู้เรื่อง พ่อพันธุ์ปัญญาเสร็จแล้วรูปแบบการเรียนรู้จากพ่อพันธุ์ปัญญาก็จะไปสู่โครงงาน นะครับทุกปีทุกปี เราจะมีการนำเสนอผลงานจากโครงงานของนักเรียนเพาะพันธุ์ปัญญาครับ ผลผลิตจากนวัตกรรมเพาะพันธุ์ปัญญาที่พิเศษขึ้นมานะครับมีตัวผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอด นะครับอยู่อยู่สองอย่างนะครับนั่นก็คือ ส้มตำพวงเยาะละหงเบรงนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำอัญชันมะนาว นอกจากนั้น นักเรียนของเรายัง ยังมีความเป็นพิเศษนั่นก็คือมีความกล้าต่อการแสดงออกมากขึ้น มีรูปแบบการเรียนรู้มีชุดความคิด มีมีชุดความคิดที่ดีขึ้น จากกระบวนการการเรียนรู้จากพ่อพันธุ์ปัญญาครับ
ลูกๆนักเรียนทำโครงงานในชุมชนช่วย support ไงบ้างอะคะ
ลูกๆในโรงเรียนที่มีกิจกรรมต่างๆ ก็จะไปปรึกษา กับทางผู้รู้ภายในชุมชนเช่นว่าปราชญ์ชุมชน ผมมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เห็นลูก นักเรียนก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
การจัดแสดงนิทรรศการเพาะพันธุ์ปัญญาในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ การตรวจติดตามโดยนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ โรงเรียนกระแชงวิทยาได้นำเสนอการจัดการเรียนรู้ทักษะผู้ประกอบการผ่าน อาร์ บี แอล ของนักเรียนเพาะพันธุ์ปัญญาชั้นม หก ซึ่งสอดคล้องกับ ดี โอ แอล ของโรงเรียน จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้สร้างนวัตกรรมได้ด้วยตนเอง สามารถเผยแพร่ความรู้สู่บุคคลภายนอก ส่งเสริมให้เป็นนักนวัตกร สมรรถนะที่โดดเด่นคือ ทักษะการทำงานเป็นทีม และทักษะการสื่อสารค่ะ